วิชชาจรณสัมปันโน
วิธีเวียนเทียนออนไลน์โดยใช้มือถือครับ วิธีลงทะเบียนเวียนเทียนออนไลน์จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเวียนเทียนออนไลน์ครับ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลกันครับผม วิธีการจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมต้องเข้ามาที่นะครับเว็บไซต์ Chrome นะครับ ก็คือเข้าไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม ตัวนี้นะฮะ โอเค จากนั้นก็คลิกค้นหาด้านบนนี้นะฮะ พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่ามาฆบูชา เวียนเทียนออนไลน์นะครับผม พิมพ์ไปเลยครับ มาฆะนะฮะ มอม้าสระอา มาฆบูชานะฮะ เวียนเทียนออนไลน์นะฮะ เวียนเทียนออนไลน์ ผมทำคลิปวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ก็เป็นวันมาฆบูชาครับผม แล้วก็มาฆบูชาเวียนเทียนออนไลน์นะครับ .com นะครับ .com นะครับ นี่นะครับผม มาฆบูชาเวียนเทียนออนไลน์ .com ครับ โอเค กดค้นหาเลยครับผม ก็จะเข้ามายังเว็บไซต์นี้นะครับ มาฆบูชาเวียนเทียนออนไลน์ครับ โอเค คลิกเลยครับผม จากนั้นก็จะให้เข้าสู่ระบบโดยใช้ Facebook หรือว่า LINE นะครับ หากเป็น Facebook นะครับ ก็จะคลิกเข้าไป หากเราลงทะเบียน Facebook ไว้แล้ว ก็จะดำเนินการต่อในชื่อของเรานะครับ แต่ถ้าหากจะใช้ LINE นะฮะ กดย้อนกลับเนาะ แล้วก็กดที่ LINE นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใช้ LINE ในการลงทะเบียนนะครับผม ก็ LINE อนุญาตนะครับ เข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับผม กดอนุญาตครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็กดเริ่มสตาร์ทนะครับผม ก็จะมีให้เวียนเทียนคนเดียวหรือว่าเวียนเทียนคู่นะฮะ เดี๋ยวเรากดที่เวียนเทียนคนเดียวก่อนนะครับ ครับ ก็เลือกเป็น ตัวกลางก็ได้เลือก character นะฮะ กดยืนยันครับผม อาจจะอัปโหลดรูปภาพของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดดู กดรูปภาพ กล้องหน้า ลองดูนะฮะ กดถูกต้องครับ โอเค กดยืนยันครับผม ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่ หน้าเต็มๆกว่านี้อีกนิดนะครับท่านผู้ชม กดยืนยันครับ ค้นหาชื่อวัดเนาะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะ นี่นะครับผมมาแล้วครับวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ โอเคกดยืนยันครับ กำลังเดินทาง โอเคยืนยันนะครับผม จุดธูปนะฮะหมายถึงการบูชาพระพุทธเจ้านะครับ จุดเทียนหมายถึงการบูชาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับ ดอกไม้หมายถึงการบูชาพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบครับ
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไว
มีโฆษณานิดหน่อยเนาะหนึ่งเริ่มเวียนเทียนได้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่นะฮะก็จะมีเพื่อนๆของเราเวียนเทียนออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ การเลือกฟังธรรมได้ด้วยท่านผู้ชมแล้วก็รอ
สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริส
สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็สาธุนะฮะ3 รอบนะครับ
นุสานังพุทโธภะคะวาติ
อันนี้ผมอยู่นี่
สวา
1 รอบแล้วฮะ
คาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิ เนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโล
นี่
กัสสา
ผม
ติ
สาธุนะฮะ สาธุสาธุสาธุ
ในขณะที่พวกเรา
เรียบร้อยนะครับก็จะมีฟังเทศด้วยครับผม
และปัญหาด้านเศรษฐกิจอยู่ในขณะนี้ ก็เกิดคำถามว่า
ก็ฟังจนจบก็ได้ครับหรือจะกดข้ามก็ได้ครับ
พวกเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร
สาธุนะครับผม
เพื่อให้
กดยืนยันครับ เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมเวียนเทียนออนไลน์ครับสะดวกปลอดภัยแล้วก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันครับให้ระลึกถึงลมหายใจนะครับเจริญจิตภาวนาเราก็จะได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับการเวียนเทียนออนไลน์ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับผมวิธีการดีๆแบบนี้บอกบุญแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ กับคลิปเวียนเทียนออนไลน์ครับผมสวัสดีครับสาธุครับผม
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ